ตอนที่ 3 การมาเยือนของผู้เป็นพี่ ทางด้านพระสารีบุตร พี่ชายของท่าน ได้เดินทางออกตามหาน้องชายจนมาถึงวิหารร้างแห่งนั้น ท่านและคณะสงฆ์ก็ต้องตกตะลึงกับวิมานทองคำที่สวยงามเกินกว่าโลกมนุษย์จะสร้างได้ พระเรวตะได้ต้อนรับพี่ชายและคณะสงฆ์ด้วยความเคารพ และได้ถวายอาหารทิพย์ที่วิเศษสุดให้แก่พระสงฆ์เพื่อฉันเป็นการชั่วคราว พระสารีบุตรได้อยู่พักและเห็นน้องชายของท่านอยู่ท่ามกลางความงดงามอันเป็นทิพย์ แต่จิตใจยังคงมั่นคงในธรรมะ ท่านจึงกล่าวเตือนสติพระเรวตะถึงความไม่เที่ยงแท้ของสิ่งปรุงแต่งทั้งหมด รวมทั้งวิมานอันงดงามนี้ด้วย ตอนที่ 4 ละทิ้งทุกสิ่งสู่ความหลุดพ้น พระเรวตะซึ่งมีปัญญาเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ท่านตระหนักถึงคำสอนของพี่ชายและพระพุทธองค์ ท่านพิจารณาเห็นว่าวิมานทองคำอันงดงามนี้ แม้จะวิเศษเพียงใดก็ต้องดับสลายไปตามกฎของไตรลักษณ์ เมื่อท่านพิจารณาถึงความไม่เที่ยงของทั้งร่างกายตนเอง และความไม่เที่ยงของวิมานทิพย์ภายนอกอย่างต่อเนื่อง โดยจิตที่บริสุทธิ์และไม่ได้ยึดติดในวิมานตั้งแต่ต้น พระเรวตะก็สามารถบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ได้ในที่สุด ท่านได้รับการยกย่องจากพระพุทธองค์ว่า เป็นผู้เป็นเลิศในด้านการอยู่ป่า เพราะแม้จะอยู่ในวิมานทิพย์แต่จิตของท่านก็ไม่เคยหลงติดในโลกิยวิสัยใดเลย คติธรรมที่ได้จากเรื่องนี้ 1. อนิจจังคือความจริง ทุกสิ่งที่งดงามหรือสบายที่สุดในโลก ล้วนต้องดับสลายไป จงอย่าประมาทและรีบทำความเพียร 2. จิตคือวิมาน ความสงบและความบริสุทธิ์ของจิตใจ มีค่ากว่าวิมานทองคำที่ถูกเนรมิตขึ้นมาภายนอก 3. ความบริสุทธิ์ของจิต ไม่ว่าเราจะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ยั่วยวนเพียงใด หากจิตเราไม่ยึดติด ก็สามารถนำพาเราไปสู่ความหลุดพ้นได้